เนาะ อันนี้คือใบพลู ศักดิ์สิทธิ์ ทุกงวด ใบพลูสองงวดที่ผ่านมางวดนี้งวดที่สามใบพลู ครับผม
ตัวตรงๆกสิกร
โอ้เก้าสิบก่อน
จะมันออกทั้งหมดเลยทั้ง สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ออกสามตัว้ท้ายศูนย์เจ็ดเจ็ดออกข้างหน้ารางวัลที่หนึ่ง
โอ
อ่า ออกทั้งหมดเลยนะของปู่ที่ให้ไปวันนั้น
อื้อหือต้มทั้งหมดเลย <laughs> เต็มเต็มเลย
เออ หนึ่งสี่ศูนย์ สี่หนึ่งสี่สี่ศูนย์หนึ่งก็ออก เลขรางวัลเลขท้ายสามตัวศูนย์เจ็ดเจ็ดไปออกข้างหน้ารางวัลที่หนึ่ง อืมแปดสองออกท้ายสองตัว อืมแปดห้าเลขประทัดออกข้างบน <laughs>
เก้าเจ็ดนะครับเจ็ดห้าสามกับเก้าเจ็ดอ่ะแคปหน้าจอไว้ดู
เจ๊สั่งให้มาใช่ไหม
อ่า
ให้มาจากโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองถูกหวย ขอบารมีองค์ปู่เจ้ากระดำประทานพรให้ เอฟ ซี
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสนะครับผมนะครับมาตามตัวเลขของปู่คำแสนนะครับขอบคุณคลิปจากทิศพันธ์นะครับผมขุมทรัพย์พญานาคนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อคลิปนะครับมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี คนกับช้างได้รับชมและได้แนวทางไปนะครับสำหรับเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับไม่ใช่เบอร์โทรของปู่คำแสนนะครับเป็นเบอร์โทรที่เอาไว้ให้ท่านผู้ชมนะครับเช่าบูชาตะกรุดลกช้างนะครับสำหรับท่านใดที่จะโทรหาปู่คำแสนเบอร์ที่อยู่ด้านหน้าไม่ใช่นะครับผมเนาะสำหรับแนวทางงวดของปู่คำแสนบอกว่าฝันแล้วได้แล้วนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับสำหรับตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับเตรียมสมุดและปากการรับชมไปพร้อมกันเลยนะครับย้ำนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไปรับชมคลิปเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับ
วันนี้ขอทราบทำพิธีอะไรเนาะจะได้คุยถูก
อ๋ออันนี้ยกดวงให้ลูกศิษย์ครับ
อ๋อยกดวงให้ลูกศิษย์เนาะครับ
ครับผมที่เขาได้โชคที่ผ่านมา
แต่ช่วงที่ผ่านมา
ครับผมเลยเขามา
ยกดวง
ยกดวงให้พี่น้องเขาอีก
โอ
ครับผมตอนนั้นเขามายก
้
เจ้าตัวเขามายกแล้วก็ได้โชคได้ลาภไป งวดที่ผ่านมา วันนี้ก็เลยมาแก้บนแล้วก็มาสะเดาะเคราะห์ให้
แก้บน
กับแม่ของเขาเขายกดวง
อืม
ครับผมยกดวงครับผม
พี่ช่วยไม่ต้องยกแล้วรู้สึกว่าถูกทุกงวดแล้ว
ที่ช่วยไม่ต้องยกครับเพราะ
ดวง
สนิทอยู่แล้ว
สนิทสนิทอยู่แล้วแล้วเข้าทุกงวดด้วย
ครับ
ใบพลูปูบอยคนละล้านละล้านเนี่ยโอ้โห
ครับผมครับ
ล้านหัวจริงๆนะเนี่ย
ครับผม
เดี๋ยว
ร้าน
ก่อนทำพิธีเสร็จไปดูขอไปดูตัวเลขก่อนได้ไหมอยู่ตรงไหนปุ๊บเขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกับปู่ก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บเดียว เออนะ
เอาไว้ไว้นี่ก็ได้เนาะมาไปไปไปหาปู่แล้วนะ
อืมแล้วแกจะให้ใบพลูตรงนี้เลยเราไม่ต้องแล้วค่อยเราไปดูตรงที่ท่านเขียน
อ๋อ
อืมมันจะดีกว่า
ได้ได้ได้
นะงวดนี้ผมคิดว่านะ
อ่ะ
ปังมาก
ฟังมาก่อน
ปังเพราะว่าท่านให้ผมเมื่อวาน ผมมาปุ๊บแต่เช้าท่านเรียกให้ผมเข้าไปพบท่าน แล้วท่านก็เขียนในใบพลูให้ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกให้ให้ปู่บอกเองจะดีกว่า
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวรอกับปู่ดีกว่าเนาะ
<laughs> ครับผมครับผม
โอ้โหเราขอบคุณพี่ช่วยมากเด้อครับ
ครับผมครับครับ
งวดก่อนพี่ช่วยบอกว่า ซื้อขึ้นซื้อลงตัดเล่นตัดลงบอกว่าตัดหมดแล้ว
ครับผม ครับผม
แต่ทำไมแปดสองไม่ตัดบ้าง
<laughs> ดวงยังไม่ถึงครับดวงยังไม่ถึงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ถึงยังไม่ถึง จ้ะเดี๋ยวเราไป
งวดหน้าค่อยว่ากันครับผมครับ
อ่ะไปดูบรรยากาศของปู่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ครับ ปู่ให้แล้วครับนะ คอดีเดอร์ปู่อีกแล้วไม่ได้แล้วงวดนี้
อืม
ปู่คอด้วยปู่เออ
ให้มันได้เลย อืม
เฮ้ยเนาะ
อืม อืม
เอฟ ซี รอนะครับปู่
อืม
ปู่ขอด้วยเด้องวดนี้
ขออีกแล้วขออีกแล้ว
ขอ ขอ
สัมภาษณ์หน่อยว่าสัมภาษณ์หน่อยว่านี่
สัมภาษณ์อะไรอะ
เดี๋ยว อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยปู่เขียนให้แล้วเอา
ได้ลาภได้
อืม
ได้ละ
โชคเยอะไหม
ได้เยอะไหมครับงวดที่ผ่านมา
พอสมควร
ครับ ก็สวัสดีนะครับ
ได้เป็นแสน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไลฟ์สดอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ทักทายเป็นไงบ้างงวดที่ผ่านมา
ก็งวดที่ผ่านมาจริงๆไม่ได้มาหาปู่นะคะพอดีทำสร้อยหล่นหายแล้วก็
จ้ะ
อธิษฐานนะคะอธิษฐานว่าขอให้ได้คืนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทักหาปู่ว่า วันนี้หนูจะโชคดี <laughs> ถ้าหนูโชคดีหนูจะกลับมาหาปู่อีกรอบหนึ่งปู่ก็ให้ไปปู่ไม่ได้พูดอะไรค่ะปู่ก็ส่งส่งเลขให้ ก็เลย
อ๋อ
ซื้อตามที่ปู่บอกค่ะ ก็ได้มาห้าร้อยค่ะ
อ๋อได้มาห้าร้อย
ค่ะ
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะห้าร้อยนะ
ค่ะ
อืม
ว่าจะเอาครึ่งครึ่งเลย
อืม อืม
ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งค่ะ
โอ้โหทางนนก็ได้ด้วยจ้ะ สร้อยได้สร้อยได้คืนไหมเนี่ย
ค่ะ
ได้คืน
สร้อยได้คืนค่ะได้คืนที่ค่ะก็โชคดีได้สร้อยคืนแล้วก็
โอ้
และช่วยด้วยถูกหวยด้วย
ถ้วยถูก
ค่ะ
โชคสองชั้น
หวยด้วยโชคสองสองชั้นอืม
ใช่ ใช่ <laughs> เออโชคดีค่ะโชคดี
ถือว่าโชคดีเนาะ
ค่ะในความโชคร้ายบางเรื่องเรามีความโชคดีหลายๆเรื่องค่ะ
อ๋อโหแต่ถ้าสร้อยไม่หายก็คงจะไม่ได้โชคเนาะ มันก็ก็ต้องหายก่อนถึงจะได้ดวงเนาะมันก็แปลกเหมือนกันเนาะ
<laughs>
อย่าทำหายอีกเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอออันนี้ก็คนที่สร้อยยังไม่หายก็ทำหายอย่างเริ่มหาปู่เผื่อถูกสองชั้น
<laughs>
เกิดได้โชคสอง
ค่ะ
อยาก
ชั้นบ่
วันนี้ปู่
ให้หายอยากให้ได้ให้ได้
ปู่ให้อะไรเอ่ย
ปู่ให้โชคนะคะ
คนดูให้ เอฟ ซี ดูชัดๆเลยนะฮะเนี่ย
<laughs> ปู่ให้โชคนะคะ
อ่าแคปหน้าจอเลยนะ เอฟ ซี แคปหน้าจอให้ดูแหละงวดก่อนแล้วคนละล้าน
<laughs> ค่ะ
อ่า เนี่ยปู่ให้นะอ่ะเขียนดูแต่ไม่ชัดเนาะ
เออตาดีได้ตาร้ายเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ตาดีตา ตาดีได้ตาลายเสียก็ชัดขนาดนี้แล้ว
ค่ะ <chuckles>
อืมอ่ะแบ่งปันกันนะครับอ่ะ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้ดูจ้ะ
ค่ะ
นี่ปู่ก็ฝันดีด้วยงวดนี้
<chuckles>
มาโอเคต้องขอบคุณมากเด้อจ้ะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าสาธุสาธุนะครับ เอฟ ซี ที่ชมอยู่ อ่าคุณพี่มาจากสุพรรณบุรี
พี่หนูฝากถ่ายรูปกับหนูขอถ่ายรูปกับปู่หน่อย
จ้ะ ได้ได้ได้จ้ะเดี๋ยวถ่ายให้จ้ะ
ถ่ายไปไปไปอวดน้องสาว
เออ
น้องสาวไม่ได้มา
อ๋อ อ่ะโอ หนึ่งสองสามอ่ะ เป็นทั้งช่างภาพเป็นทั้ง
<laughs>
แอดมินอ่ะ โอเคจ้า
อืมเดี๋ยวน้องสาวก็ตามมา
สาธุ
ครับ
นี่เลยบอก
งวดที่ผ่านมาเนาะเอางี้ก่อนเนาะ
เอานี่ก่อนเอางวดที่ผ่านมาก่อนเอา
งวดที่ผ่านมาเนาะ ปู่จะให้ แปดสองหก ครับผมพลาดตัวเดียว ถ้ามีห้ามาก็
เต็มเต็มเลย
สามตัวเลยครับ
แปดเออใช่
ครับผมครับแต่นี่มันมาหก แต่ก็โชคดีมากเลย แปดสองสองแปดนี่เขาได้ เยอะ
ได้เยอะกว่า
ครับผมแล้วก็งวดที่ ที่จะถึงนี้งวดที่สิบหกก็ ผมมาแต่เช้าเนาะ
ครับ
อืมผมมาแต่เช้าปู่ก็เลยบอกว่าช่วยมานี่ แกก็เขียนให้ในใบพลู
อืม ไป
ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกเลยใบพลูยังอยู่ด้วยนี่
ครับ ครับนี่ใบพลูที่แกเขียนครั้งแรกให้ผมตอนเช้า
อันนี้ไม่กล้าพับไม่กล้าอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่กล้าครับ เก็บไว้อย่างดีเลย
โอ้โหดูสิเนี่ย
ครับ ผมขนลุกเลย
อืม
ท่านบอกว่าช่วยฝันดีมากเมื่อคืน ฝันว่าให้ช่วยขับรถไป แล้วก็เห็นสวนกล้วยเต็มไปหมดเลย
อืม
สวนกล้วยก็ขอซื้อเขาเขาก็ให้หนึ่งเขาเรียกหนึ่งอะไร
อืม หนึ่งหวี
ไม่หนึ่งหนึ่งเครือ
หนึ่งเครือ หนึ่งเครือใหญ่
เออแล้วปูก็ตัดเอาหนึ่งเครือ สวยมากเลย แล้วก็ให้ผมตัวนี้ครับ ก็ ติดตามดูครับเผื่อแล้วก็ปูก็มาเขียน
ตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันครับ ปูก็มาเขียน
โอ้ยตัวเดียวกันด้วยคุณผู้ชมครับ นี่ครับอ่ะ โอ้โห
แต่ใบพลูนี้เราต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ใบพลูที่ท่านเขียนให้ผมครั้งแรก
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะ
เราต้องดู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 ให้ให้ละเอียด
ครับ
อย่าดูแบบเผินๆมันจะมีอะไรแทรกอยู่ข้างในด้วย
จะมีอะไรแทรกด้วย
ครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องต้องดูให้ดีครับผม
อืม
เอาอย่างนี้เนาะครับเนาะงวดนี้ผมคิดว่า ปังมากครับ
ปังมากงวดนี้
ครับผม
อืม
ก็วันวันอาทิตย์ก็จะมีลูกศิษย์ มา เซ่นไหว้ ที่เขา ถูกเยอะๆเนาะครับเนาะ เขาจะมาจุดประทัดจะมา เซ่นไหว้ เจ้าปู่กระดำของเราที่หลวงปู่ เป็นครูบาอาจารย์ ครับที่ให้มาเพราะว่าเสานี้เป็นเสาเอก ก็สองงวด ปังๆเลยครับ
โอ้ จะมาวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ครับผม วันอาทิตย์ครับผม
อืม
มีลูกศิษย์มาหลายคนอยู่ครับ
ครับ
ที่เขาได้โชคดีเหมือนเมื่อกี้ก็มาจากสำโรงทาบ เขาก็โชคดี ที่ปู่ได้ยกดวง ยกดวงเสร็จก็ปู่ก็ให้เลขไปที่ว่าถึงบ้านปุ๊บสร้อยเขาหาย เขาก็เลยโทรมาถามปู่ก็บอกมันไม่หายหรอกมันอยู่แถวนั้นแหละ เออทำใจให้ดีก็สร้อยก็ได้โชคก็ได้ ครับผม
สร้อยก็ได้โชคก็ได้
ครับผม
โอ้โห เนาะก็ถือว่า ดวงเขาเนาะครับ
ดวงเขาครับดวง
แต่ว่าคนที่ไม่ถูกเลขก็ถือว่าดวงยังไม่มีเนาะ
ครับก็ เรา ยังไง ค่อยค่อยซื้อไปและค่อยทำบุญไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็โชคดีมานะครับ
เพราะว่าเลขเนี่ยให้ตรงแล้วก็มีไม่กี่ตัวนะพี่พี่ช่วยลองลองจับดูก็มีแค่ไม่เยอะนะถ้าเราจับจริง
ก็ ไม่เยอะครับไม่เยอะครับ
ปูให้ก็มีแค่นี้เองเนาะ
อ่าก็มีแค่นี้ครับเหมือนฝั่งนี้ก็
นะครับอ่ะที่ที่งวด
เก้าหก
เก้าหกที่ปูให้มีเก้าหกด้วย
อ่ามีเก้าหกแล้วก็แปดสองหกแค่นี้ครับ
เป็นสองหกแล้วมาจับก็ไม่ยากเลย
มันไม่ยากครับไม่ไม่เยอะครับนิดเดียวเหมือนฝั่งนี้งวดที่ผ่านมาไอ้ที่
ครับ
หกหนึ่งเนาะ
ครับก็ไม่ไม่เยอะเหมือนกันเนาะ
ก็ไม่เยอะครับเหมือนงวดนี้ก็ไม่เยอะเหมือนกันแค่นิดเดียว
ก็เป็ด ก็เป็ดสองสองแปดหกสองสองหกเก้าหกหกเก้า
ครับแค่นั้นเอง ครับผม
ก็มีสี่แค่สี่หางเองเนาะ
ครับเอ่อถ้าคนซื้อเป็นแต่บางคนก็จะบอกว่าไม่ได้ซื้อ ล่างไม่ได้ซื้อบนอะไรนี่คือครับผมครับคือ
ตัดเอาแต่หาง
ก็ยังว่าเนาะ
โอ้เนาะ
ดวงใครดวงมัน
จริงเนาะพี่พี่พี่ช่วยวัน
แต่ถ้าให้แม่นก็แม่นนะครับ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงไม่รู้จะบอกยังไงครับผม
ไม่รู้จะว่ายังไงแม่นยัง แล้วก็ไม่ต้องวิ่งถึงสิบตัวด้วยเลขเนาะ
ครับไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้องวิ่งนะเลขปู่เนี่ย
เราตัดแค่นี้เองครับ
เออนี่เนี่ยพี่ช่วยลองลองถ้า
ครับผม
ก็ถือว่า
ถ้าเราเล่นเนาะ
ครับเล่น
อ่า
อ่ะ
เจ็ดสาม
อืม
ห้าเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ด มันไม่มากครับไม่มากถ้าเราเล่น
อ๋อถ้าเราเล่นจับอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม ครับก็จับอย่างนี้เลยครับมันจะง่ายกว่า
อืม
อืม
ก็มีก็มีอยู่เจ็ดสาม
ครับผม
กับสามห้า
ครับ
หรือว่าเจ็ดห้าดีก็ด้วยก็ได้ถ้าเราไม่มั่นใจ
ครับ ครับถ้าเราไม่มั่นใจแต่อยากให้เสมอกันไปเลย
เสมอกันไปเลยเนาะอ่ะพี่ช่วยจัดยังไงนะเดี๋ยวเอา
ครับเอออยากเสมอกันเนาะ
ไว้รอบเนาะ
เออ เจ็ดสาม
อ่ะเจ็ดสามก่อนอ่ะครับ
เออเจ็ดสามแล้วก็เจ็ดห้า
โอ้เจ็ดห้าด้วยอ๋อ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าด้วยอ่ะ
เออครับแค่นี้เอง เราวนไปวนมาแค่นี้เองไม่เยอะครับไม่เยอะ
ไม่เยอะเนาะ
ครับถ้าซื้อเป็นไม่เยอะครับอืม คือเราต้องยกแต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นจะถามพี่ช่วย เน้นตัวไหน ตัวบนซื้อตัวไหนตัวล่างซื้อตัวไหนแยกให้ไม่ได้ครับเราต้องสับเอาเองมันจะดีกว่า
ครับเพราะว่า
ครับผม
บางทีบางครั้งก็จะแม่นเกินไป
ครับมันเกินไปก็เป็นไปไม่ได้ครับผม
ครับแม่นเกินไปเจ้าเจ้ามือสงสัยจะ โอ้โห
ครับผม
สงสัยเจ้ามือจะอยู่ไม่ได้ละถ้าแม่นเกินไปก็
อ่ะก็
อ่ะ
ดูครับเนาะ อันนี้คือใบพลู ศักดิ์สิทธิ์ ทุกงวด ใบพลูสองงวดที่ผ่านมางวดนี้งวดที่สามใบพลู ครับผม
แล้ว
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง